นะครับ คุณพ่อค่อยๆเดินเนาะ
เดินขึ้นเดินลงจนเชือกหลุดแล้วค่ะ
ป้าแจ
ขอบคุณค่ะป้าแจง
<laughs> เออป้าแจงมัดข้อเท้าไว้เลย
ขอบคุณค่ะ
<laughs> นี่นี่นี่พ่อ
มัดข้อเท้าทำไมอะคะมัดรองเท้าก็พอ
<laughs> จะได้ไม่หลุดไง
ขอบคุณค่ะ
เออสงสัยต้องยืนตรงนี้ซะแล้วมั้งเนี่ย
ถ้าให้ร้องตรงนี้หนูก็ไม่ยืนแล้วค่ะหนูนั่งเลย หนูก็นั่งห้อยขาลงไปนี่แหละค่ะ
<laughs> feel มาเที่ยวเนาะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับผม
โอ้โห เราเจอกันบ่อยมากเลยค่ะหนูยังไม่รู้จักชื่อพี่เลยพี่ชื่ออะไรคะ
ขอบคุณ
พี่ชื่ออะไรคะ พี่ไม่ตอบหนู
ตอบแล้วเบานิดนึง
ไม่ได้ตอบเขาบอกเอาพวงมาลัยไปเอาพวงมาลัยไป
อ้าวพวงมาลัยไปจบแค่นั้นนะ
เขาไม่คุยกับหนูขอบคุณค่ะ
ชื่ออะไรถามมาให้ได้เอา
ชื่ออะไรคะสรุป ถ่ายรูปไม่บอกชื่อหนูเนี่ยหนูไม่ถ่ายแล้วเนี่ย
เอาละ
มือสั่น พี่สุดน่ารักพี่ชื่ออะไรคะ โอ้จับมือถ่ายรูปถามชื่อไม่บอก ตายละเฮ้ยพี่ชื่ออะไรอะคะ
<laughs>
อ้าว พี่คะหนูไม่ยอมหนูจะลงไปข้างล่าง
เอาใครรู้ช่วยบอกทีนะครับผมถ้ามาบอกชื่อเดี๋ยวต้นข้าวให้รางวัลนะครับผม